ได้อีกตัวแล้วนะครับ นี่ พบอยุสานะครับก็ใช้ได้ครับนี่บ่ธรรมดาได้นี่ครับเพิ่งได้บ่นะ ดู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 สมบูรณ์ครับ หากินน้ำนอนน้ำแหนงครับ ได้ตัวดีแน่นอน เดี๋ยวได้ตัวใดนะสิมาบอกเด้อ เออไว้ก่อน สวัสดีครับสิบนิ้วปุ้มอันคุลูกีของเสริฐ กอแซงครับทักทายเพียงพี่น้องปองไปนะครับเซียวเหยเกยฮัก สุขหูสุขคนครับเมื่อนี้เสริฐ กอแซงครับว่าสิไปนะครับเยี่ยมชมโคกหนองนาโมเดลของน้องเจี๊ยบนะครับนาฏนรุตพรมรังนะครับ ซึ่งเป็นโคกหนองนาโมเดลของตนเองครับไม่ใช่โครงการหลวง นะครับ <laughs> นะครับบรรยากาศแบบธรรมชาติบรรยากาศแบบชิลๆว่าสั้นนะครับมี เถียงนานะครับมีสาปลามีการปลูกนะครับ หลายๆอย่างครับ หน่อไม้บงหวาน เนาะแซ่บแซ่บนะครับเคยได้ชิมแล้วนะครับน้องเอาไปให้กินนะครับเป็นหน่อไม้บงหวาน เนาะนะครับ นะบรรยากาศเป็นอย่างไรนั่นนะครับตอนนี้เสริฐ กอแซงกำลังสิเดินทางไป นะครับที่ดอนย่านางนะครับ ตำบลดอนย่านางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับห่างจากพรเจริญ นะครับอยู่ประมาณแปดกิโลนี่แหละครับอ่ะเป็นอย่างไรนั่นไปกันครับผม มาตอนนี้ก็ เข้าสู่บริเวณนะครับบ้าน ดอนยานางเป็นที่เรียบร้อยครับพื้นที่ของดอนยานางครับนี่ อ๋อกำลัง พัฒนาครับเป็นถนน นะครับ สองฝั่งละสี่เลนนะครับ เนาะ นะครับ เนี่ยเข้า เข้าทางด้านดอนยานางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะห้างไป ดูหนองบัวแดงนะครับที่หนองเลิงแล้วก็ไป แพครับไปดูแพไปล่องแพ ไปล่องแพหนองเลิงครับนะไปกินปลากินกุ้งเต้น บรรยากาศดีครับที่ หนองเลิงครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแท็กให้ไปเบิ้งนะครับว่าบรรยากาศแพหนองเลิงเป็นยังไงนะครับ สถานที่ตรงนี้แหละนะครับ กำลังจะเข้าไปนะครับแต่วันนี้จะไปที่ นะครับ ทางด้านโคกหนองนางน้องเจี๊ยบนะครับ เลี้ยวซ้ายครับ เส้นทางนี้แหละครับไปทางด้านล่องแพนะครับไป ขึ้นแพนะครับกินปลานะครับกินกุ้งเต้น เนาะ เส้นทางเดียวกันครับเส้นทางเดียวกัน ที่จะไปนะครับ ทางด้านบ้านสวนของน้องเจี๊ยบนะครับนี่แหล่งท่องเที่ยวบัวริมบึงหนองเลิงนะครับแพหนองเลิงนะครับ ครับไป ครับไปกันอยู่ครับผม บ่งบอกไปทั้งแพหนองเลิงเด้อว่าสันครับ หนองบัวแดงก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับหนองบัวแดงก็อยู่ที่หนองเลิงนี่แหละนะครับทุ่งหนองบัวแดงครับบรรยากาศดีช่วง นะครับบัวแดงขึ้นก็สวยงามครับธรรมชาตินกกอกนกเป็ดนก ต่างๆครับ นี่ซ้ายมือก็จะเป็นหนองบัวแดงนะครับนี่แหล่งท่องเที่ยวบัวริมบึงนะครับ นะครับแล้วก็ที่ด้านซ้ายมือนะครับนั่นก็คือ นี่แหละครับล่องแพนะครับ เอาแต่ว่าด้านขวามือนี่แยกนี้แหละครับ อ่าสิบไปนะครับ หน้าหัวหน้าเจี๊ยบนะครับไปรีสอร์ทหัวหน้าเจี๊ยบเนาะเลี้ยวขวาครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับเราตั้ง จี พี เอส ก่อนนะครับ เดี๋ยวได้เวลาครับหลังจากนี้นะครับตัดบทตัดตอนย้อนไปนะครับอันที่ว่าใส่มอง ใส่ด่างนะครับใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ลงไป ไล่ป่าและก็พยายามครับ มันสิได้บ่มาไปรุ่นกันครับ โอ้โห โอ้โห นะครับ เบิ่งสระป่าครับผม มา อุปกรณ์เราครับ อุปกรณ์เรามี ชูชีพครับชูชีพธรรมชาติครับ แล้วก็ เรามีอ่างครับ โอ้ยครับกว่าจะได้มาคุบยากคุบซ่าครับผม เบิ้งครับพี่น้อง นะครับน้ำครบอยู่สายนะครับกว่าจะได้ครับนี่บ่ธรรมดาได้นี่ครับเบิ้งได้บ่นะ ดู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  มือนี่นะครับสิ สิเห็นนักกินนอ สิต้มสม สิปิ้งเอือบเกลือสิแซ่บ ครับอันนี้เสียบอยู่หมดไหนก่อน
อยู่ตรงนี้อันนี้คือช้อนที่สาม
ตอนที่สามแม่มึงขนหัวลูกกับคักคักแบบนี้ครับล้นเบิดมาเนี่ย ทุกได้ที่เป็นเส้นล้นคักคักครับ สูตรหัวหน้าจุ๋มผมเอา
ตรงไหนที่เป็นเส้น
ตั้งแต่กับแม่มันแรงยังมาถึงเลย
ครับ อันนี้ก็มีความสุขขนาดครับเด้อครับ ครับบ่แม่นหาหิบหาเฮาเด้อครับหาผมงอกให้กันครับ ครับ อยู่ในป่าในดง เด้อ เอออยู่ในป่าในดงกับมีเด้เออเขาเรียกว่า ของดีครับ สมุนไพรนะครับของดีสมุนไพรอยู่ในป่าในดง อันนี้ น่าจะเป็นเพศผสมครับ เพราะอย่างเพิ่นว่าที่บอกว่าเป็นเพศผสมเพราะว่ามันจะมี มีเกสรตัวนี้นะครับมีขนตา แล้วก็มีไข่สองไข่เออมีไข่กับขนตา แสดงว่ามีทั้งไข่มีทั้งขนตานั่นก็คือกระเทย เออ แต่ว่ากะสรรพคุณกะ สรรพคุณก็คือ ใส่ต้มไก่กะแซบต้มกบกะแซบครับ ทานเลยครับ ครับตอนนี้กบครับ ตอนนี้กบนะครับตอนนี้เราก็พร้อมที่ สีย่างแล้วครับผมย่างเลยครับเด้อย่างแซ่บๆครับปิ้งแซ่บๆครับ นี่นี่นะ เออ ปาดจะโทโทโท นี่ เดี๋ยวรอสักครู่ครับอร่อยแน่นอน
ตัดมาให้แบ่งกันเมื่อ
นะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับบ่ธรรมดาครับทางด้านจาตุยกับมีการเผาถ่านครับไว้ใช้เองนะครับถ่านจาก ไม่ยูไม่ยูค่าไม่ยูสวนนี่แหละครับผมนี่ นะครับ มา ตามจ่าตุ้ยไปครับไม่มีอะไรให้ดู ครับ ครับรอบๆอะไรครับ
ปากช่องห้าสิบ กล้วยน้ำว้าปากช่องห้าสิบ
นี่บ่
ครับปากช่องไหน
กล้วยน้ำว้าวสันปากช่องห้าสิบครับหมายความว่าได้ห้าสิบนี่ พันปากช่องห้าสิบครับนี่ โอ้มีพันปากช่องห้าสิบน้ำ
อันนี้ก็ไอ้ สลัดอินโด
ไหนสละอินโด
ไอ้เด้
ตัวนี้บ่
ครับเนี่ยสลัดอินโดป่ะเนี่ย
โอ้อันนี้สละอินโดวสันครับ บ่เคยเห็นนะคือครับ สละอินโด เนี่ย
ปัญญาไปแล้วเพื่อนปัญญาตาย
ไป ตามจ่าตุ้ยไปครับ นี่
ไทยยักษ์น่าน
ไหน
ยักษ์น่านปลูกปีที่สองเลย
ไผ่ยักษ์น่าน
ไทยยักษ์น่านเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โอ้
มีอยู่สองกอ
ครับอันนี้ไผ่ยักษ์น่านครับผมนี่ อาจจะเบิ่งว่าชัดเนี่ยครับมีอยู่สองกอ
อายุสองปี อายุสองปี
สองปี
ครับปลูกปีที่สอง
นี่ครับไผ่ยักษ์น่านครับผมไผ่ยักษ์น่านโอ้ครับ แสดงว่าไผ่ไผ่ยังในตัวนี้ใหญ่มันบ่นี่ เป็นต้นไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นมันอยู่ใต้จังหวัดน่านบ่
ต้นพันธุ์มันมันแรงกำเนิดมาจากน่าน
แหล่งกำเนิดมาจากจังหวัดน่าน
แถวน่านแถวแถวพม่านะแต่ว่าเขาจะไม่รู้จักในในในนามของไทยยักษ์
อืม อืมอืม
ไปก็ได้ละตันต่อไม่
อืม สายของนี่แม่นแม่นของจ้าบ่นี่
แม่ครับข้างนอกกันแม่น
โอ้นี่อันนี้ก็แม่นนะครับ ปริมณฑลนี่แม่นเบิดติ
ข้างนอกข้างนอกกันแม่นส่วนข้างนอก
โอ้ที่กว้างตัวนี้เนาะ
บ่บ่ เอาเฉพาะข้างใน
ทั้งหมดกี่ไร่จ้ะตุ้ย
มัน
ประมาณจังไรครับ
ยี่สิบทั้งหมดมันยี่สิบแปดไร่แต่ว่าเฮ็ดเอาประมาณยี่สิบไร่
อืมยี่สิบแปดไร่
ก็ไร่นี่นะบ่ได้บ่ได้วัดจริง
ดูครับเน้นเน้นไผ่นะครับตัวนี้ครับมีแต่ไผ่ครับ
ปีที่สอง
กอไผ่ไผ่ปลา
ไม้ปลากับมีไม้ยางไม้ไม้ยางไม้แดงไม้
อันนี้ไม้ไม้ยางนาครับนี่ไม้ยางนาครับผม
ยางหน้าพยุงแดง
เนี่ยไม้ยางนา
ซึ่งอยู่กับเปลือกลูกไม้ซึ่งจะเป็นลงลูกไม้
ครับ นี่ไผ่ครับไผ่ล้วนๆ
บนหวานขยายออกมา
ไผ่บงหวานนะครับ อ่าเป็นไผ่ที่มีรสชาติกินดิบก็ได้เนาะ เออไผ่บงหวานนะครับ นี่
ช้างมน ช้างมน
มีหมดตะไคร่ครับ โอ้โห
ช้างมน
นี่ ไผ่ยังก่อนนี่
สร้างมน สร้างมน
สร้างมนโอ้ ปาดไผ่ครับล้วนๆครับ ดูดูดู เดี๋ยวจ่าตุ้ยพาไป อือหือ อ้อมทิพย์อ้อมแดนมีแต่ไผ่ทั้งล้วน โอ้
ฝากซื้อกระสอบเนี่ย
ครับ
เพราะว่าผมมีตัดผมโยนแล้วมันต้องใส่กระสอบขึ้น
ครับ
ไอ้น้องไม่น้องไม่ต้องใส่กระสอบ
อืม
ขึ้นมา
อันนี้
ถ้าต้องโบนัส
อันนี้ไผ่ครับ
ตุ้ม
กิมทรงครับนี่กิมทรงครับ
ตัดฝากพี่ฝากน้อง
ครับผม โอ้โถ ครับพี่น้องมึงนะครับผม อือหือ
บอกไอ้เอาไว้ซะก่อนก่อนไว้นี่
ฮะ ไว้ ครับค่อยเอาบ่
เขากลับมาเขาจะใส่กระสอบขึ้นมา
โอ้ครับครับครับ
แค่บนัส เขาต้องเขาต้องแบกกระสอบย้อน
เออ
เขาต้องกลับทางเก่า
นะครับ โอ้โห ไผ่กิมทรง ตัวนี้ก็นี้ครับมีต้น ต้นสักครับ
สักพยุง
สักพยุง
ดู มันยางหน้าดูไหม
อือ
ยาว
ครับ
คือคนมือเดียวนี่
ปาด ไผ่นี่อ้อมทีบเลย อือฮึอือฮึ ครับไผ่ล้วนๆกิมซุง
ตรงตรงลืมแรง
ปลูกอ้อมนะครับอ้อมสาพอดีครับจะตุ้ยเพิ่นปลูกอ้อมสา นะครับพุ่นนะขึ้นนะครับ อือหือ ตามคู่สานี่เล่นมานี่จะตุ้ยแม่นเบิดเนาะ
ครับผมปลูกไปตรงไหน
โอ้ คนดูคนมันครับเบิ่งเอาครับ หน้าวี่อย่างนี้คือดูคือมันใช่ปะ โหดแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็น บุคลากรนะครับของสำนักงานเทศบาลนะครับ มาจากลูกประดู่ครับ ราชนาวีนะครับ จังสิแหละครับวิถีชาวบ้านครับวิถีเทศบาลเฮาเนาะ นะครับนอกจากจะ เฮ็ดงานนะครับ งานตรงนี้แล้วก็ยังมี นะครับเฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่เป็นเกษตรครับผสมผสานครับ นอกจากได้กินแล้วยังได้ขายครับ นะครับ มีว่ามันมีสุกรรถครับ ฝนกระตกลิ้นโปรยๆนะครับ
เดี๋ยวหน่อยปลาบึกมันสิบ่อนว่าจะอีผู้นี้เอาบ่
บ่ ปลาบึกอ่ะ
ปลาบึกปลาบึก
โอ้เอาบ่ได้เป็นบ่นี่
นี่มันยากเอารถ
<laughs> จะตุยว่า อยู่ในนี่มีปลาบึกความครับ บางเทื่อมันก็จะขึ้นมาเล่นน้ำครับเอาบ่ได้บ่ซั่นเอายาก โอ้ต่อไปเนี่ยมาเก็บเห็ดอันนี้ได้เลยเนี่ยเนาะละโงกเนาะนี่เนาะอย่างหน้านี่เนาะ
ครับ
โอ้ครับ
รอให้มันหกมันให้มันแปลนมันมันให้เสื้อไปมันก็บ่เกิด
อืม อืม ครับ
เพื่อนมันยังขีดมันกินมันยังแปลนอยู่
อืม
ต้องให้มันนั่น บ่เลยหลายได้นี่
อืมถั่วเบิดบ่
มันอย่าหมดส่วนอยู่อาจจะตรงนี้อาจจะรอด
ครับ อ่าอุดมสมบูรณ์ขนาดครับผมป่าป่าผมว่ามันป่าธรรมบ่ว่ามันป่าธรรมชาติบ่คือลักษณะเป็นบ่อเป็นสระครับ เบิ่งแล้วคือคล้ายๆกับอยู่แกงอยู่ท่ามเนาะแม่นบ่จ่าตุ้ย
ครับ
เมืองมันขึ้นครับลักษณะคล้ายๆกับป่าอยู่อันนี้ครับแต่ว่าเนี่ยได้เป็นป่าป่าที่เลี้ยงไว้นะครับ เนาะ
เลี้ยงไฟ
เลี้ยงปล่อยนะครับ
โอ้เย็น
ครับเดี๋ยวค่อยถือซอยกันนะครับตอนนี้ นะครับเขาทายเอาอริยบทกับจ่าตุ้ยก่อนครับ ครับ คนยังมาดูมามันครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับ ซ้ำสิอยู่ซ้ำสิกินครับลูกเต้านี่สบาย
ยังดูยัง
<laughs>
ยังดูยังทุก
โอ้โหดแล้วครับ นี่แหละครับความสุขของแท่บ้านเฮาครับ เออมักบ่คือกันครับแต่ละคนครับบางคนอาจจะมักสีแสงสีเสียงครับ เออผู้ละคนก็มักธรรมชาติมักแบบชีวิตนี่ครับบ้านๆเลยก็กินนะครับหาอยู่หากินครับ ปลูกในที่ของเจ้าของครับบ่ได้รบกวนไผ หาอยู่หากินครับนี่ ครับ
มันนอหน่อยมันนอลูกมันแหละครับ
เดี๋ยวจะหน่อยถือซอยกันครับ ครับ เมื่อนี้เขามีอาจารย์ดีมานำ ซึ่งเป็นผู้ที่เก่งเลขเป๊ะ แล้วก็ฟันคิวเป๊ะ ขอเวลาสามสิบนาทีครับ ได้ตัวดีแน่นอน เดี๋ยวได้ตัวใดนะสิมาบอกเด้อ เออไว้ก่อน